ขณะนี้รถขนสินค้า หลังคากันร้อนปิงปอง นะครับกำลัง จะ เดินทางผ่านแดน จากฝั่งไทยไปฝั่งกัมพูชานะครับ วันนี้มา2 คันครับผม ตรงนี้คือศุลกากรฝั่งไทยครับ ตรงนั้นคือข้างหน้าคือ ประตู สู่กัมพูชาครับผม ตอนนี้ต้องจอดถ่ายรูปก่อนให้เจ้าหน้าที่ถ่ายรูปก่อนนะครับ ครับ จอดถ่ายรูปก่อน เมียน มา2 คันครับผม รอเจ้าหน้าที่มาถ่ายรูป แล้วก็ ทำการ เดินทางข้ามฝั่งครับผม กำลังเดินทางข้าม สู่กัมพูชาครับผม นี่คือประตูสู่กัมพูชาครับ นั่นคือซุ้มประตูของฝั่งกัมพูชานะครับผม หลังคากันความร้อนปิงปองครับผม อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาครับผม ขนส่งระหว่างประเทศครับผม อันนี้มาส่งที่กัมพูชาครับผม พนมเปญกัมพูชาครับ รอนายตรวจฝั่งกัมพูชากำลังตรวจเอกสารครับผม ตอนนี้เราเดินทางผ่านพรมแดนมาด่านพรมแดนมาแล้วนะครับผม กำลังเดินทางไปยัง พนมเปญครับผม นี่คือ ข้างในกัมพูชาแล้วนะครับผม ขนส่งระหว่างประเทศครับผม หลังคากันร้อนกันความร้อนนะครับปิงปองนะครับผม อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมานะครับผม กันความร้อนได้ดีนะครับ ฝนตกก็ไม่เสียงดังนะครับผม นี่นะครับ กำลังเดินทาง ไป พนมเปญนะครับผมกัมพูชาครับผม สองคันนี้ ส่ง พนมเปญนะครับผม กัมพูชา นี่คือฝั่งกัมพูชานะครับ สองคันครับวันนี้ สองข้างทางครับ ฝั่งกัมพูชา ตอนนี้เราถึง ลานตรวจสินค้าครับผม หลังคา กันร้อน ปิงปองลาน ร้อนสเปนนะครับ หลังคากันร้อนปิงปองครับ ลอนสเปนครับผมสองคันครับรอบนี้ กำลังขนถ่ายสินค้าจาก รถไทย ใส่รถกัมพูชานะครับ หลังคากันร้อนปิงปองลอนสเปนครับนี่คือลอนสเปนครับ หลังคาปิงปองใช้ดีมุงแล้วบ้านเย็นเป็นฝ้าในตัวครับผม สองคันครับผม ตอนนี้กำลัง ขนถ่ายสินค้าครับผม จากรถไทยใส่รถกัมพูชานะครับ หลังคากันร้อนปิงปองลอนสเปนครับรอบนี้2คันครับ ใช้ดีบ้านเย็นเป็นฝ้าในตัวครับผม โฟมอย่างหนาเลยครับผม ฝนตกไม่มีเสียงครับผมเสียงไม่ดังครับ บ้านเย็นสบายครับผม รถไทยครับ คนถ่ายสินค้าใส่รถกัมพูชาครับ
ถอยเลยถอยเลย ถอยเลยถอยเลยโอ้ยางไม่เป็นยาง ไปกันแล้วเอง
แค่เรือลงพวกลาเวนได้แหละ
ដាក់ទៅគីនេះហ្មង
ได้นะ
នេះ
ไปพูดตัวพวก
អាពូទៅពូដល់ពេលអាលឿននេះដាក់
អាលនេះខ្នងលឿនហ្នឹងឯងអត់ក្លាប់ទៅចូលដល់ក្លាប់រហូតហ្នឹងក្លាប់នេះវិញ
ตอนนี้เราอยู่ในกัมพูชานะครับผม รอให้นายตรวจมาตรวจครับ หลังคากันร้อน ปิงปองลอนสเปนนะครับผมรอบนี้ เป็นลอนสเปนครับ กันความร้อนได้ดีนะครับฝนตกไม่เสียงดังนะครับผม ใช้หลังคาปิงปองของเรานี้ ใช้แทนฝ้าได้เลยนะครับผม ฝนตกเสียงไม่ดัง ทำให้ภายในตัวบ้านนะเย็นสบายครับ ไม่ต้องเปิดแอร์เลยก็ได้นะครับผม ถ้าแดดไม่ นี่มา2 คันครับผม ส่งกรุงพนมเปญครับผม2 คัน เป็นลอนสเปนนะครับ